ก็
ลง
ลุกขึ้นต่อเมตรต่อเมตร
ทำปิดทองนะครับ
สร้างโลดและตั้งจิตให้ดีๆนะน้องนะ
จากวัดกลางครับนะทำบุญร่วมกันได้นะจ๊ะพี่จ๋า
ตั้งสติให้มันดีเรามาทำบุญ
ก็ขอเชิญเลยจ้ะการบริจาคให้ลงทานลงครัว
สติดีแล้วใจก็ดีอะไรก็ดีขอเชิญทุกคนทุกท่านเลย
สำหรับเพื่อนพี่น้องของวัดสระบัวก่ำเนี่ย
ที่กระพุทธังที่ใจใช้เหตุผล
ก็จำเป็นแล้วทางวัดจึงได้ตั้งเป็น
ได้จบกันที่เราเคยมาเป็นคน
พระโรงทานขึ้น
สร้างกุศลผลกรรมทำบุญทาน
นะครับ เป็น ทุกบาททุกสตางค์ที่พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมกันบริจาค
ละซึ่งโลภโกรธหลงและความหลด เร่งกำหนดอนิจจังเรื่องสังขาร
นะครับ ทางวัดของเราก็จะได้นำ
ขันธ์ห้าดับดาวดิ้นทิพย์ปราณ
ปัจจัยของพี่น้องเราทุกคนเนี่ย
ทิ้งสังขารการจะตามคำฝากไว้
ไปใช้จ่ายใช้สอย
ที่กลับลงร่างยังวางอยู่ทั้งคนอยู่คนอยู่หลังทั้งคนไหว
นะครับ ทางด้านอาหารโภชนาการให้กับบรรดาสาธุชนคนใจบุญนั้น
ตรงมาวางหัวหาแสนอะไรขอฝากไว้แต่สิ่งที่ความดีงาม
ได้รับประทานอาหารอย่าง นะพี่นะ
เมื่อจากไปบัวนี้เขาคิดถึงควรคำนึงตรงจิตพิจารณา
พี่น้องเราชาวเดิมบางยังไม่กลับนะครับชาวเดิมบางวันนี้ร่วมกันอีก
ส่งคำสอนตรวจหาทุกองค์อย่างทุกรูปทุกนามตามการนั้นความจริง
โอ้วันนี้พี่ชายทำบุญด้วยแบงค์พันแทนสองแบงค์นะ พี่ชายบอกว่าอยากจะ
สิ่งที่เราฝากความดีความ
นะครับให้